ไฮยาบูส แอมพูโปรนะครับ มีส่วนผสมของแผ่นทองคำ
เทเนื้อนี่ครับเห็นเนื้อไหมครับหนึ่งผมก็จะมาลูบไล้บนใบหน้านะครับ นะครับ สังเกตหน้าผมเลยครับ
สู่วันที่สาม ผิวเนี่ยดู ดูกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตเลยว่าผิวผิวของผมโซนนี้เลยมีความคล้ำแล้วก็ริ้วรอยครับ ตรงนี้ผมก็จะทาบางๆนะครับ จะดีขึ้นนะครับวันที่ห้านะครับหนึ่งหลอดสุดท้ายโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ใช้มาสี่ครั้งแล้วนะครับ สังเกตได้เลยว่า วันแรกๆครับที่ผมเอาให้ดูคือ ผิวหน้านะครับ ฝั่งนี้จะมีริ้วรอย รู้สึกว่า ลดลงนะครับ แล้วก็รู้สึกกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับ รอยคล้ำตรงนี้ครับใต้ตาจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมจะค่อนข้างเป็นคนที่นอนดึก แล้วก็มีรอยคล้ำใต้ตาง่ายนะครับ ตัวนี้ดีขึ้นเลยนะครับ